รีโว่ สองจุดสี่ เพลาลอย สีเขียวแฟนแหลนแต่วะ สีโคตรจ้าบเลยครับผม โอ้โห โคตรสวยเลย ตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ ชุดแต่งเพลาลอย ชุดแต่งแสนกว่าเสี่ยยะจัดให้ให้พ่อแม่พี่น้องไปแลนด์ท่ามาหากินครับผม มาเลยเริ่มจากด้านหน้า แม็กซิ่งครอบเบรกแบมโบ ไม่เจ็ดหมื่นโล รถปี สองพันสิบเก้า กุญแจรีโมท เกียร์หก สปีดครับ โอ้โห รถเก็บสีเรียบร้อย ชุดสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรียกว่าร้อยเลย อ่ะ ดู ดู ฟังเสียงท่อนิดนึง ด้านหลังกระทะกราเพลาลอย แม็กซิ่ง ช่วงล่างครับ อาจารย์เสงก้มไหวหรือเปล่า อ่า ก้มนิดนึง ก้มนิดนึงป๊าดจักแหนบจักโยกจะเอาจักแผ่นจะเอาจักต้นแจ้งเสี่ยยะมาเดี๋ยวจัดให้ อ้าว ไม่ว่าจะเป็นแหนบเป็นโช้คชุดแต่งแสนกว่า เสี่ยยะแจ้งจดเพลาลงเพลาลอย แจ้งจดใบวิศวะให้เรียบร้อย ให้พ่อแม่พี่น้องไปแลนด์ทำมาหากิน เอาไปแลนด์ใส่งานครับผม ดูห้องเครื่อง อ่า เครื่องเดิมหน้าเดิมสวยๆแจ่มๆครับผม อ้าว เครื่อง สองจุดสี่ ครับ ปีแรกงวดผ่อน หกพันเก้าร้อย บาท หลังจากนั้นผ่อนงวด เก้าพัน บาทตลอดสัญญา เอฟ ซี แชร์ไปเลยครับผม ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัดฟรีโอน พร้อมส่งฟรีทั่วไทย เอ้า แชร์ไปครับไปรุ่น เสี่ยยะจัดให้แจ๋ว